กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระมหาพิจิตรอุตตมธโมด็อกเตอร์นะครับ กระผมพระนฤมิต สุมโนครับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรมครับจะมานำเสนอ เรื่องศีลานุสตินะครับ ก็ ศีลานุสตินี่ มันคือการตามระลึกถึงศีลที่ตนรักษาไว้โดยปราศจากโทษอยู่เนืองๆนะครับ ศีลที่จะรักษานั้นก็จะมีทั้งศีลห้าที่เป็นของฆราวาสครับแล้วก็ผู้ที่สมาทานอุโบสถศีลก็จะเป็นศีลแปดนะครับหรือแม่ชีนะครับแล้วก็จะมีศีลสิบสำหรับน้องๆสามเณรนะครับแล้วก็สำหรับพวกเราก็คือจะเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับของพระภิกษุแล้วแต่ภาวะของแต่ละบุคคลนะครับ แต่บุคคลเนี่ยจะรักษาศีลได้จะต้องมีความประพฤติทั้งห้าอย่างก่อนนะครับคือ อย่างต่อไปนี้ครับคือหนึ่งครับต้องชำระศีลให้บริสุทธิ์ซะก่อนนะครับ อย่างที่สองนี่ต้องมีจิตใจพ้นไปจากความเป็นทาสแห่งตัณหาครับคือมีใจไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลกเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็สิ่งที่สามครับก็จะมี การปฏิบัติด้วยกายวาจาใจให้ตั้งอยู่ในสิกขาบทอย่างเคร่งครัดครับคือมีความตั้งใจมั่นแหละครับมีไม่ค่อยวอกแวกครับอย่างที่สี่ครับก็จะมีความประพฤติด้วยกายวาจาของตนเนี่ยไม่ไปข้องเกี่ยวกับคนพาลที่จะพาให้เราผิดศีลได้ครับ อ่าแล้วก็ข้อที่ห้าครับต้องเป็นผู้ประกอบด้วยความรู้ ว่าศีลนี้เป็นเหตุแห่ง เป็นบ่อกเกิดแห่งสมาธิได้นะครับ ต่อไปนะครับศีลที่มีโทษนี้มีอยู่สี่อย่างครับคือหนึ่งขันธศีลครับคือศีลขาดได้แก่ศีลของคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตามที่มีสิกขาบทข้อต้นหรือข้อปลายอย่างใดอย่างหนึ่งขาดไปนะครับข้อที่สองจิตทศีลครับคือศีลเป็นรูได้แก่สิกขาบทท่ามกลางครับคือสมมุติว่าเป็นศีลห้านี่ก็จะขาดประมาณ ข้อสามนี้นะครับขาดไปนะครับก็จะกลายเป็นจิตทศีลได้ครับข้อที่สามนะครับก็จะเป็นสัพพะศีลครับคือศีลด่างนะครับ ถ้าสมมติเป็นศีลห้านี่ก็จะขาดประมาณข้อสองข้อสี่อย่างนี้นะครับเป็นต้นไปครับก็จะเกิดเป็นศีลด่างเป็นรูนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับก็ กัมมาศีลนะครับก็คือศีลพร้อยนะครับได้แก่สิกขาบทท่ามกลางหรือว่า เป็นศีลข้อที่แบบขาด หนึ่งสองแล้วก็เป็น ห้าอย่างนี้นะครับ ขาดติดต่อกันสามสี่ห้าหลายๆข้อก็จะเป็นศีลพร้อยได้ครับ อ่าแล้วก็โทษที่จะพ้นจากศีลก็จะมีอ่าสี่ข้อเหมือนกันนะครับคืออคันธศีลคือศีลไม่ขาดครับก็ ก็เรียกง่ายๆก็คือศีลบริสุทธิ์นั่นแหละครับ แล้วก็ข้อที่สองก็คืออจิตศีลครับคือศีลไม่ไปรูก็นั่นแหละครับก็คือจะไม่มีการขาดในท่ามกลางนะครับอ่าข้อที่สามนี่ก็จะเป็นอภละศีลนะครับคือศีลไม่ด่างครับนั่นแหละครับก็คือมีเต็มก็เต็มครับนั่นแหละครับมีเท่าไหร่ก็เต็มแล้วก็อากรรมมาศีลนะครับคือศีลไม่พร้อยก็ไม่มีใครมาปามาสศีลเราได้ครับว่าเราเป็นคนศีลพร้อยนะครับ อ่าก็จะพูดถึงอานิสงส์การรักษาศีลครับ ถ้าเป็น พระภิกษุนะครับ ก็คืออานิสงส์การรักษาพระวินัยครับก็คือเป็นผู้ไม่เดือดร้อนใจในภายหลังนะครับ แล้วก็ข้อที่สองเป็นผู้ได้รับความชื่นชมจากหมู่ภิกษุอื่นว่าเป็นผู้มีความประพฤติดีงามนะครับ แล้วก็เข้าข้อที่สามนี่คือเข้าสู่หมู่ภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลก็จะไม่สะทกสะท้านนะครับ ถ้าเป็น สำหรับญาติโยมนะครับ ก็จะเป็นเป็นผู้มีอายุยืนนานนะครับ มีทรัพย์สมบัติมากนะครับ เป็นผู้ มีความเคารพนับถือจากผู้อื่นนะครับ เป็นผู้มีสติปัญญาดีครับนะครับ สำหรับผมก็จะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ